แค่มุ่งไปข้างหน้าแล้วจงอย่าหันหลังกลับดีกัปตันพูดดีพูดไปกัปตันพูดไปราชาโจรสลัดน่ะจะไม่มีวันหันหลังกลับไปเขาเดินหน้าอย่างเดียวเว้ยราชาโจรสลัดน่ะเขาเดินหน้าอย่างเดียวจงก้าวต่อไปข้างหน้าห้ามมองย้อนกลับไปตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจงจำไว้นี่คือคำมั่นสัญญาของพวกเราและฉันจะไม่กลับไปอีกครั้งโอเคคนดูเหมือนเขาจริงจังกับการล่ามากเลยคุณดูฮะโอ้โหแม่งปลุกใจด้วยฉันบอกพวกนายว่าไม่ต้องสนใจมันใช่ใช่เราควรจะมุ่งหน้าไปเพราะว่าจงดูเลือดเรือสิทำไมวะเลือดเรือ หายไปครึ่งหนึ่งแล้วคนดูหายไปครึ่งหนึ่งแล้วครับแค้นใจคนดูนิโคไลครับแค้นใจเพราะว่าฉันต้องการเงินนี่นะโอเคที่ไม่ติดใจเพราะจะเอาเงินอย่างนั้นเหรอพวกตีเรือประธานน่ะมันได้มากกว่าอีกเว้ย <laughs> แม่มาเริ่มตีกันแล้วทะเลาะทะเลาะกัน แล้ววันนี้ก็ถึงเวลาแล้วก็ผมว่าที่เราจะมาทำในส่วนของเออสมอเรือในตำยานนั่นเองครับผมอันดับแรกเรามาดูกันว่าเราขาดอะไรกันบ้างนะครับผมและซึ่งเราต้องทำการแลกสองอันนี้ก่อนครับผมไม่งั้นแล้วก็จะทำในขั้นต่อไปไม่ได้ฮะซึ่งอันแรกคือนี่ครับผมก็คือในส่วนของสร้อยนั่นเองครับผมก็ดูฮะและอีกอันหนึ่งเลยก็คือมันเป็นกามของเออฉลามยักษ์นะครับผมฮะอ่ะประมาณนั้นนะครับผมซึ่งก็ของคราฟก็ประมาณนี้เลยซึ่งไปหามาจากไปตีเอวงอีเวนต์อะไรพวกนี้นะครับผมฮะ ซึ่งเออเรามาทำการ craft กันเลยครับผม craft อันหนึ่งปุ๊บเชฟเขาดูแล้วก็ craft อันที่สองต่อนะครับผมพอใส่ดูก็รู้เขาดูฮะของขลังเขาดูของขลังแน่นอนใส่แล้ววิ่งไวขึ้นแน่นอนอันดับแรกรู้เลยเห็นความต่างครับผมอีกอันหนึ่งเลยก็คือในส่วนของเออกรามนะครับผมฮะ <coughs> อันแรกเลยพอเราแลกครบนะครับผมมันจะปลดล็อกในส่วนของเออนี่ครับผมฮะ monster magnet นั่นเองครับผมที่เอาไว้ล่าในส่วนของเออเจ้าทะเลนะครับผมไม่ใช่สีฉลามโหดนะครับผมเพื่อที่จะเอาในส่วนของสมอเรือเป็นอาวุธนั่นเองกาม damage ดาบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยเอาดีๆแต่ที่ชอบสุดคือนี่คนดูฮะเออลด damage จากเอ่ออีเวนต์ทะเลนะผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมฮะก็ถ้าเกิดเราไปเจอพวกโจรฉลามอะไรพวกนี้ทำให้เราสามารถอึดขึ้นนะครับผมเพราะว่าเราค่อนข้างตายบ่อยเพราะงั้นแล้วใส่นี้ค่อนข้างจะคุ้มแต่ผมชอบอันนี้มากกว่าคนดู เอ่อมันวิ่งไวนะครับผมคนดูนี้วิ่งไวนี้ชอบมากกว่า <laughs> มันคล่องตัวและพลังจากนั้นก็เห็นเรือล่าสมุทรพอดีครับผมไอเราก็ตัดสินใจขึ้นเรือไปด้วยนั่นเองครับผมคุณดูฮะเพราะว่าไหนๆก็ไหนแล้วเห็นคนล่าแบบนี้แล้วก็เป้าหมายของเราค่อนข้างจะเหมือนกันเพราะงั้นแล้วแอบเนียนเข้าไปเลยก็แล้วกันนะครับผมและพอหลังจากนั้นเราก็ขับไปสักพักครับผมเข้าฟอเรียนไทแองเกิลครับผมฮะเราก็เจอในส่วนของบอสฉลามนั่นเองครับผมซึ่งบอกเลยว่าเราต้องการนะฮะเพราะว่าเราต้องการในส่วนของดวงตานะครับผมฮะของฉลามเพื่อจะทำในส่วนของสมอนั่นเองโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะไหวไม่ได้สองคนไหวไหมเนี่ยน่าจะพอไหวอยู่มั้งคุณดูฉลามในตรงนี้มันอันตรายนะถ้าเกิดเจอในเนี้ยเพราะว่ามันจะมีอีเวนต์ต่างๆมากมายเข้ามาพร้อมกันทำเอาเราแทบไม่รอดนะครับผม <laughs> ต้องหนีตายหนีตายก่อนเดี๋ยวก็ลางไม่ดีลางไม่แน่ ลางไม่แน่เดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดเดียวอย่านะหนีก่อนอาลูกกูตาย โอ้โห my god <laughs> ทันปะเนี่ยคนดูตามไปสมทบเพื่อนทันไหมเนี่ยโอ้ยเพื่อนฆ่าได้ว่ะคนดูแม่นายมันเก่งจริงๆเลยผลพานี่มันล่าฉลามได้เลยนะคุณดูผลพาล่าฉลามได้เลยนะครับผมแต่ก็ถือว่าดี <laughs> เดี๋ยวน้องก็ได้ดวงตามานะครับผมเหตุเกิดที่ท่าเรือและในระหว่างที่เรากำลังจะเบิกเรืออยู่นั่นครับผมอยู่ๆก็มีโจรสลัดนั้นพุ่งมาจู่โจมพวกเรานั่นเองครับผมคนดูฮะทำให้เราต้องแบบว่าตัดสินใจช่วยกันลุมสังหารโจรสลัดคนนั้นก่อนนั่นเองฮะเพื่อที่จะไม่ให้เป็นภัยร้ายในภายภาคหน้าช่วงที่เรากำลังล่าในส่วนของเออของทะเลอยู่นั่นเองครับผมผมว่าผมจะได้คิวไหมคนดูว่าผมจะได้คิวไหมโอ้ยอย่านะ อย่านะจังหวะนี้แหละคนดูทึบ เรียบร้อยได้อยู่แม่ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวลาวาไม่เยอะเดี๋ยวหลายตัวจังอ่ะ ขออนุญาตไปพักเลือดก่อนแป๊บนึงพักเลือดแป๊บนึงช่างมันเบิกเลยดีกว่าคนดูฮะไปอ่ะ ดูเอาว่ะคนดูไม่ได้ไปไหนสักที นี่จะเต็มโอ้โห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 มันใส่เต็มเต็มระบบคาราเบลงั้นขอเวลานอกแป๊บหนึ่งขอเวลานอกแป๊บหนึ่งและในเมื่อแกไม่หยุดแล้วก็พวกฉันจะหยุดสงครามนี้เองเจ๊อะ แม่ ยังล็อกได้อีกเหรอยังล็อกได้อีกเหรออุ้ยมันใกล้ตายคนดูมันใกล้ตายจะจัดโอ๊ยใกล้ตายจะจัดนะครับผมแกไม่รอดแน่ฮึบ skill ล็อก skill สี่ฮึบไม่โดน โดนเปียเข้าไปหูไม่ตายดูไปเจ็ดร้อยไม่เผาเงือกหรือไงวะไม่เห็นจะเข้าสักกระติดเดียวเจ็ดร้อย เฮียผลแสงเนี่ยผมบอกเลยผลแสงนี้ล่าค่าหัวมันก็ดูเรียบร้อย <laughs> มีซ้ำศพด้วยเหรอมีซ้ำศพอีกเหรอและพอทุกอย่างเคลียร์แล้วนะครับผมก็ได้เวลาในการออกเรือแล้วนั่นเองครับผมคนดูฮะก็เออเรียกได้ว่าคนเต็มเรือกันเลยทีเดียวครับผมฮะทุกคนพร้อมใจกันไปทหารเรือเพื่อจะมาล่ากันเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวก่อนนะไปนะเพื่อนตัวนี้ก็สำคัญเราต้องการเดี๋ยวเราตามไปทันเราเป็นผลแสงใช่ไหมคนดูตามทันอยู่แล้วนะครับผมนี่ขอเก็บก่อนขออนุญาตเก็บก่อนนิดนึงนะขอนิดนึงนะนิดนึง โอเค เอาว่า เรียบร้อยอ้าว กูไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเรา damage เราก็เยอะเมื่อกี้ เราไม่ได้เหรอ อะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ผมก็ damage เยอะนะ แต่ทำไมมันทำไมผมไม่ได้สักอันเลยอะไรวะก็นั่นแหละครับผมงงแตกเลยตีตั้งนาน damage ไม่ได้ซะอย่างนั้นเลยนะครับคุณดูฮะและหลังจากนั้นก็ทำการล่าในส่วนของเออเรือต่อครับผมฮะและก็เจอสงฉลามต่อด้วยเช่นกันใช้เวลาไม่นานฉลามก็ตายครับผมคนดูฮะบอกเลยลุมตีแบบนี้ตายอย่างไวคุณดูแนะนำว่าถ้าเกิดไปคนเดียวแล้วก็ต้องผลพาหรือเปล่าหรือผลลาวาพวกนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปกับเพื่อนแล้วก็นะผมบอกเลยว่าไวครับผมแนะนำว่ามีปาร์ตี้จะดีมากๆเลยพอเราตีบอสฉลามเสร็จแล้วก็แวะตีบอสแอดมินต่อนั่นเองครับผมคุณดูฮะสังเกตดีๆคุณดูฮะบอสแอดมินมีเลือดด้วยเช่นกันครับผมรู้สึกว่าอัปเดตรอบนี้นั้นดีมากๆเลยครับผมฮะเพิ่มเลือดมาให้เราด้วยนะฮะ มาดูผลปีศาจกันหน่อยซิเผื่อได้ผลแมมมอสมาคนดูช่วงนี้ผลแมมมอสแม่งหา trade กันแพงจะได้เลยนะครับผมใช่ไหมถ้าเกิดผลใหม่โอกาส drop มันเพิ่มขึ้นมาวะคนดูเพิ่มไหม <coughs> ถ้าเพิ่มมาน่าจะดีมากเลย ตรงไหนวะคุณดูเริ่มเริ่มเริ่มเดินเริ่มหลงทิศแล้วนี่เริ่มไปเริ่มหลงทิศนะครับผมอ่าตรงนั้น อุ้ยผลลาวาคนดูก็โอเคนะคนดูเอาไว้ล่าจงล่าเจ้าล่าได้นะเพราะงั้นเก็บไว้ก่อนก็แล้วกันนะฮะอันนี้ใช้แน่นอนเป็นสเปรย์แน่นอนอันนี้ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผมไปคนดูไปทำภารกิจของเราต่อเลยขาดอีกสองอย่างก็คือเกล็ดปลาเปรัญญากับเออทองของคนโง่นะครับผมทองนี่ล่าจากเรือนะครับผมฮะส่วนเกล็ดปลาเปรัญญาก็คือล่าจากปลาเปรัญญาสายฟ้านะครับผมเอ้ยอีกนี่เริ่มได้แล้วคนดูเริ่มใกล้ได้แล้วครับผมเอาว่าถือว่าฟาร์มไวนี่ไงเจอเรือผีแล้วคนดูเรือนี้ถ้าถ้าเกิดเป็นเรือแบบสมบูรณ์แบบนี้โอกาสได้มันจะน้อยกว่าคนดูฮะน่าจะได้แค่อันเดียวมั้งคนดูถ้าเกิดเป็นเรือผีผีแบบใบขาดขาดมันได้สามอันนะผมอันนี้ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผมแต่อันนี้คือน่าจะอ้าว เรือเราพังซะก่อนคนดู <laughs> อดได้เลยเรือพังซะก่อนไม่นะและพอหลังจากนั้นก็เจอเรือลำหนึ่งครับผมคนดูฮะและเหตุการณ์ต่อจากนี้งานเป็นเหตุการณ์สุดวายป่วงในคลิปคลิปนี้และนี่คือกองทัพล่าลิเวนทานที่บอกเลยว่าเออโคตรสุดแสนวุ่นวายและก็วายป่วงที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยครับผมฮะเหตุการณ์จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผมฮะไป let's go ฉันจ่ายทั้งหมดแล้วด้วย fragment ทั้งหมดที่ฉันมีโอเคเหมือนว่าตอนนี้นั้นเจ้านิโคลายนั้นจะทำการซื้อในส่วนของข่าวจาก spy เรียบร้อยแล้วงั้นแปลว่ารอบนี้น่าจะมีโอกาสที่เจอริเวนทานอย่างแน่นอนครับผมคนดูฮะโอเคว่าวันนี้ก็ถือว่าโชคดีได้ล่าริเวนทานฟรีถือว่าโชคดีจัดมันพูดว่าริเวนทานอยู่ข้างนอกนั่นอะแปลว่าถูกแล้วใช่ไหมคนดูแปลว่าริเวนทานเกิดแล้วนะครับผมเหลือแค่หาประตูให้เจอเหลือแค่หาประตูให้เจอนะครับผมแปลลุย let's go พวกเราจะไปหาก่อนน้ำแข็งกันเราแค่ตรงไปอย่างเดียวโอเคนิโคลาเป็นกัปตันใช่ไหมรอบนี้เอาว่าสวยคนเดียวนิโคลาเป็นกัปตันคอยแนะนำให้นะครับผมอย่าทิ้งใครไว้ข้างหลังก่อนที่พวกเราจะเริ่มเดินทางได้เลยนิโคลายแต่เจ้าหมอนั้นจะเข้าใจคนดูเจ้าหมอนั้น <laughs> นั่งฟังเรียบร้อยเลยเจ้าหมอนั้นพูดว่าเออโชคดีจังพวกเรามีเรือบินได้ด้วยละเราไม่มีทางติดหินอย่างแน่นอน <laughs> ใช่เรามีเรือบินได้เราจะไม่ติดหินเพราะงั้นแล้วปลอดภัยเอ้พวกเกิดอะไรขึ้นวะมีเหมือนจะมีคนไปตีทะเลนะครับผมอย่าไปลัมบิ้งทะเลสามตัวเออ <laughs> อย่าไปตีพวกเราเป้าหมายของเราคือการเดินทางไปอย่างนั้นนะไปสู้แล้วเดี๋ยวเรือก็พังซะก่อนหรอกเดี๋ยวเรือก็พังซะก่อนพวกเราต้องรักษาเลือดของเรือไว้พวก free money โอ้โหไม่ไม่มีใครสนใจคำสั่งกัปตันเลยมันไปตีกันอีกคนแล้วคนดูเจ้าหมอนั่นบอก free money แล้วไปโอ้โหไปกันหมด ว้าวเจ้าพวกคนพวกนี้มันโลภกันซะเหลือเกิน <laughs> คุณดูกัปตันบ่นแล้วครับผมกัปตันจะรักษาเรือเอาไว้แต่ว่าเจ้าพวกนี้จะไปหาเงินฟรีกันนะคนดูดูเอาว่าแต่ว่าเจ้าหมอนั่นคุณดูห้าแบบนั่งนิ่งเลยคนดูเจ้าหมอนี่จะเชื่อฟังนะครับผมนอกจากนั้นคนอื่นก็นั่นแหละคนดู free money ครับผมเงินฟรีก็ต้องไปเอา <laughs> ต้องไปเอาซะหน่อยนะครับผมพวกเราควรรอพักพวกของเราก่อนนะใช่แต่พวกเราไม่ต้องไปต่อเราต้องรอพวกนั้นตีเอาเราไปกันหมดแล้วไปกันหมดเลยคนดู <laughs> มึงไปตีกันหมดเลยเอากูไปด้วยอะแล้วกูไปด้วยก็นั่นแหละครับคนดูฮะเหมือนว่าตอนนี้ทุกอย่างจะไม่ไปตามแผนแบบสุดๆครับผมฮะต่างคนต่างก็ไปหาตีเจ้าทะเลกันนะครับผมฮะจากแผนที่กัปตันวางไว้ก็คือพยายามรักษาเลือดเรือไว้แต่อย่างน้อยครับผมฮะก็ยังรักษาระยะห่างของเรือเอาไว้ได้ทำให้เรืออยู่ไกลทำให้สามารถรอดมาได้นะครับผมโดยที่เลือดแทบไม่ลดนะฮะฉันบอกพวกนายว่าไม่ต้องสนใจมันใช่ใช่เราควรจะมุ่งหน้าไปเพราะว่าจงดูเลือดเรือสิทำไมวะเลือดเรือ หายไปครึ่งนึงแล้วก็ดูหายไปครึ่งนึงแล้วแค่ทะเลที่สองก็หายไปครึ่งแล้วก็ดูฮะใช่เราจะไปล่าเรือทานกันด้วยไม่ใช่จะไปล่าจงล่าเจ้ากันไปที่ภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นนี่คือแผนการของเราแต่ว่าฉันไม่มีมันนะไม่มีอะไรแกมีอะไรอย่างนั้นเหรอฮะเจ้าหน้าเหลืองเออเออช่างมาเถอะฉันมีมาแล้วมีอะไรวะไอ้คุยแล้ววะแค่มุ่งไปข้างหน้าแล้วจงอย่าหันหลังกลับดีกัปตันพูดดีพูดไปกัปตันพูดไปราชาโจรสลัดน่ะจะไม่มีวันหันหลังกลับไปเขาเดินหน้าอย่างเดียวเว้ยราชาโจรสลัดน่ะเขาเดินหน้าอย่างเดียวจงก้าวต่อไปข้างหน้าห้ามมองย้อนกลับไปตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจงจำไว้นี่คือคำมั่นสัญญาของพวกเราและฉันจะไม่กลับไปอีกครั้งโอเคคนดูเหมือนเขาจริงจังกับการล่ามากเลยคุณดูฮะโอ้โหแม่งปลุกใจด้วยไปเลยลุยเลยอย่าหยุดไป โอเคไปต่อเลยไม่ว่าเจออะไรแต่ต้องไม่หยุดเว้ยอย่ามองไปข้างหลังมุ่งหน้าต่อไปใช่กับต้นหนเรือ ต้องต้องขับต่อไปแล้วต้องห้ามลงเด็ดขาด <laughs> ขับต่อไปเวรแหละคนดูฮะบอสฉลามก็แต่เราก็ควรที่จะไม่ไม่ยุ่งมาคนดูบอสฉลามบอสฉลามไม่ควรจะยุ่งไม่เราควรจะไปต่อเราต้องไปต่อไม่นะมีบางคนกำลังฟุ้งซ่านจะบอกนะมีคนลงไปกัปตันบอกว่าอย่าลงไปไม่ต้องไปสนใจอะไรแค่มุ่งหน้าต่อไปสู่เรือทานก็พอ <laughs> แม่ใครลงไปจากเรือวะเลือดเรือน่ะมันแทบไม่มีแล้วไปต่อเลยเจ้าหนุ่มไอ้ต้องขับเรือเทแล้วตอนเนี้ยเราต้องทิ้งคนไปข้างหลังให้สู้กับฉลาม <laughs> สมมติเราต้องไปต่ออย่างน้อยมีสี่คนยังพอประตูได้ไปไม่นะคนดูเรือพัง <laughs> ไม่เรือเรือพังเฉยเลยโอ้โห ดูซะฉันบอกพวกนายแล้วไง <laughs> กัปตันหัวร้อนแล้วคนดูไม่ไม่จริงฉันบอกพวกนายแล้วกัปตันว่างั้นนะครับผมความพยายามครั้งที่สองและในส่วนของรอบที่สองนั้นกัปตันเสนอนโยบายว่าควรเอาเรือไปมากกว่าสองลำนั่นเองครับผมฮะเพราะว่าหากเรือใดลำหนึ่งพังแล้วก็ยังคงเหลือเรือสเปร์ไว้อยู่นั่นเองครับผมฮะก็ถือเป็นแผนที่ดีนะเจอเรือผีแล้วก็ห้ามสนใจคุณดูตอนนี้เป้าหมายของเราคือตีเรือทานก่อนนะครับผมฮะแม้ว่าต้องการเอออันนั้นมากแค่ไหนก็ตามนะอุ้ยบอสเกิด น่าสนใจนะ น่าสนใจนะบอสเกิดอะคุณดู น่าสนใจอยู่แต่ อย่าบอกนะมีคนลงไปตี นั่นไงคนดูผมว่าแล้วเชียวแชทขึ้นแบบนี้พอเดาได้เลยคนดูห้าใครพิมพ์มาแล้วพิมพ์ว่าอะไรนั่นไงจริงด้วยคนดูนิโคลายบอกว่าเออจำไว้มุ่งหน้าไปข้างหน้าเดียวแต่ว่าเจ้าเลดเออร์เลอร์เมื่อกี้บอกว่าฮ่าฮ่าฆ่าฉลามกันเถอะนะครับผมดูจากข้างหลังแล้วชัวร์นะออกก้าบอกไปข้างหน้าเท่านั้นไปข้างหน้าเท่านั้นไม่ต้องสนใจเหมือนจะมีคนฟังแต่ข้างหลังไม่ฟังนะครับผมคนดูไม่ไม่ฟังคำกัปตันเลยเป็นกัปตันมันเหนื่อยอย่างนี้นี่เองนะครับผมคนดูโอ้ก็โอ้กอด เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ออกก้าอย่าบอกออกก้าเรือพังใช่ไหมนั่งไงคนดูออกก้าอยู่นู่นนะครับผมเรือจะพังจริงด้วยพวกเองไปตีฉลามกันนะ เราต้องมุ่งหน้าไปข้างหน้าเว้ยตอนนี้เป้าหมายของเราคือประตูเลวันทานเท่านั้นฉันบอกพวกนายแล้วไม่ต้องสนใจอีเวนต์ทั้งหมด เราสนใจแค่เลวันทานเท่านั้นแต่ว่าฉลามกำลังตามฉันมาสองตัวโอเคโชคดีเด้อออกก้าโชคดีนะ <laughs> เจอกันเด้อเราต้องไปต่อคนดูต้องทิ้งออกก้าไว้ว่าเสียดายแต่ว่า ออกก้ามันทำผิดกฎเองนะแล้วมันก็พังเรือของฉันดูเหมือนจะโดนบอสฉลามพังเรือนะครับผมพวกเองช้าไงนี่แหละครับผมพวกไปทำตามกัปตันมันต้องเจอแบบนี้ไว้คนดูมันต้องเจอต้องเจอแบบนี้กัปตันบอกว่านั่นแหละเหตุผลที่จะต้องบอกนายยังไงล่ะนี่แหละสิ่งที่กัปตันจะบอกตลอดนะครับผมไม่ต้องสนใจทุกอย่างแค่มุ่งหน้าต่อไปก็พอแต่นับว่าในท้ายที่สุดก็น่าเศร้าครับผมสุดท้ายแล้วเรือก็พังจนได้ครับผมคนดูฮะยืดเยื้อเอาไว้ไม่อยู่นะครับผมพวกเราต้องกลับไป reset โอเคได้เลยครับกัปตันนิโคลายได้เลยครับผมความพยายามครั้งที่สามพวกมันทำให้เราเสียเลือดเรือเยอะนั่นเลยคนดูเป็นกัปตันมันเหนื่อยหนูก็ดูผมผมท้อแท้ในเจ้าหมอนี่แหละประเด็นก็คือเจ้าหมอนี่มันจ่ายเงินค่าเอ่อคุย spy ด้วยดิเพราะว่า <laughs> มันมันเสียไปเยอะมากนะครับผมมันก็เลยอยากจะตีให้ได้แต่ว่าไม่ได้ตีสักทีนะครับผมฮะดูดิแต่ละคนนะพวกเราต้องการอีกหนึ่งคนโอเค ตอนนี้เหมือนว่าเออคนจะไม่พอนะผมวะมีสี่คนพอไม่ใช่เหรอไม่ต้องสนใจเหตุการณ์อะไรทั้งนั้นแหละมุ่งหน้าสู่เรือทานอย่างเดียว มันมันมันจะแบบมันจะนั้นเหรอคนดูมันจะได้จริงเหรอเนี่ยและเนื่องจากว่าเรามีผลประตูเราก็เลยทำการรับในส่วนของสมาชิกมาเพิ่มนั่นเองครับผมคนดูฮะเพราะว่ามันต้องใช้คนเยอะนะนะและเมื่อได้คนครบแบบนี้ก็ได้เวลาในการออกเดินทางสักทีครับผมฮะไปลุยกันเลย let's go ว่าจะได้ตีหรือเปล่าสำหรับเรือทานนะครับผมห้าใช่ไหมนั่นนั่นนั่นครบแล้วแหละคนดูฉันก็ไม่โลและอีกคนไปไหนอ้าวคนดูอีกคนนึงมาอีกคนนึงไปมันจะเลยอะไรจะได้ออกสักทีไหมเนี่ยและแล้วกองเรือของเราก็ออกเดินทางกันต่อนั่นเองครับผมคนดูฮะนี่ก็เป็นครั้งที่สามแล้วในการออกทะเลครั้งนี้ครับผมคนดูฮะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเจอในส่วนของอุปสรรคอะไรหรือเปล่านะครับผมมันจะราบรื่นหรือไม่เรามาดูกันต่อเลยฮะเอาว่ารอบนี้ฟังดีนะคนดูนั่งกันนิ่งเลยนะครับผมนั่งกันนิ่งมุ่งหน้าตรงไปอย่างเดียวเลยผมว่าผมว่าจะได้รอบนี้คนดูน่าจะได้แหละครับผม เพราะว่าทะเลเกิดต้องไปชนด้วยนะชนเจ้าด้วยนะประเด็นน่ะชนเจ้าด้วยนะฉันตีจะทะเลได้ไหมอะอย่า ไม่อย่าลงไป ดูดิคนดูไม่จะไปหาตีเนาะแล้วมันไปตีจริงเอาแล้วมันไปตีจริงนี่คุณลายบอกว่าอย่าไปอย่าโอ้โหคนดูไม่มีใครฟังกัปตันก็เหนื่อยคนดูเป็นกัปตันแล้วมันเหนื่อยนะครับผม <laughs> มึงทิ้งเลยใช่ไหมเนี่ยทิ้งเลยใช่ไหมไอหมอนี่บอกเรือเหนื่อยจะสุดจะทนแล้วสุดจะทนแล้วนายจะทำให้เลือดเรือมันลดเว้ยดูดิคนดู ดูว่าฉันตกเรือเพราะฟ้าผ่าหรอกเว้ยไม่จริงคนดูเมื่อกี้มันถามด้วยก่อนเลยนะว่าตีเจ้าได้ไหมแล้วมันกระโดดลงไปเลยนะผมอะไม่ตอแหลจะจัดเลยคนดูแม่เอ้พวกอีกคนนึงไปไหนอะก็มาไปตีเจ้าไงมาไปตีเจ้าอยู่นั่นมันนั่นเดินอยู่นะเห็นปะนะเดินอยู่นั่นน่ะมันเอาอีกแล้วคนดูฮะมาไปตีอีกแล้วคนดูมันไปตีอีกแล้วดูว่าบอกดูว่าไม่ต้องไปสนใจมันสนใจ Red Error บอกว่าขอแค่ตัวเดียวอันนี้บอก Red Error บวกกูสงสารนะคนดูสงสารกัปตันจัดฉันบอกว่าให้ไปที่เรือเดี๋ยวนี้เรือมันจะพังเพราะนายมันจะพังเพราะนายเอาว่าคุณดูสถานการณ์เริ่มตึงเครียดนะครับผมฉันบอกว่าไม่ต้องไปสนใจมันยังไงเล่า <laughs> คนดูผมว่าเริ่มมีคนหัวร้อนแล้วคนดูฮะเริ่มมีคนหัวร้อนแล้วถ้าหากว่านายช่วยฉันนะนะยังไม่สำนึกอีกยังไม่สำนึกอีกเรือมันจะพังอีกรอบปะเนี่ยตอนเนี้ย ยังยังอันนี้ก็ต้องแบบพยายามจะแบบว่า save เรือนะผมฮะคนขับเรือพยายามจะ save เลือดเรือไว้ส่วนเจ้าหมอนั่นมันก็ดื้อไม่ยอมฟังคนดูเฮ้พวก <laughs> สงสารนิโคลายจัดสงสารกัปตันจัดฉันสัญญาเลยนายกำลังทำให้ฉันเกือบตายเพราะฉลามเพราะเขาฉันกำลังคุยกับนายอยู่โอเคคนดูเมื่อนิโคลายจะตายคนดูนิโคลายจะตายเรียบร้อยคนดูนิโคลายตายสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนั้นมันคำพิมพ์ด่าแน่เลยคนดูพิมพ์ด่าแน่เลยนะครับผมคนดูตอนนี้สถานการณ์ตึงเครียดมากเห็นไหมฉันบอกนายแล้วกลับไปกลับไหมผมว่าเราต้องกลับไปนะคนดู reset ใช่เราต้อง reset นะตอนเนี้ยตอนนี้นายทำฉันตายเพราะว่าฉันมัวแต่คุยอยู่กับนายยังไงล่ะ <laughs> คนดูนิโคลายน่าจะหัวร้อนจะจัดเลยนะครับผมนิโคลายจะหัวร้อนจะจัดเลยนะฮะตอนนี้โอเคพวกเขาจะไม่สนใจและไม่ทันแล้วแต่ว่านะนายนะไม่ฟังฉันเลย <laughs> ครับครับแค้นใจคนดูนิโคลายครับแค้นใจเพราะว่าฉันต้องการเงินนี่นะโอเคที่ไม่ตีจ้าเพราะจะเอาเงินอย่างนั้นเหรอพวกตีเลยประธานนะมันได้มากกว่าอีกเว้ย <laughs> เมื่อมาเริ่มตีกันแล้ว <laughs> ทะเลาะทะเลาะกันโอ้เรียวทาน spawn มัน spawn ตั้งนานแล้วเองไงว่าจะไปตีเจ้าเมื่อกี้มา spawn ตั้งนานแล้วแม่ฉันบอกนายแล้วแต่นายไม่ยอมฟังฉันว่าฉันน่ะเสียเงินไปแล้วใช่ก็เสียเงินไปตั้งนานแล้วแต่ก็ไม่ได้ตีสักทีนะครับผมฮะโอ้ <laughs> ฉันต้องเสียถึง หกพัน fragment เลยนะเพื่อทำมันน่ะพวกเราต้องการเรือหกลำอะไรเนี่ยแต่ว่านายน่ะมาทำให้พวกเราเสียเวลามัวแต่ไปฆ่าเจ้าทะเลฉันบอกว่าไม่ต้องสนใจตั้งหลายครั้ง <laughs> สงสารนิโคลายคนดูเสีย หกพัน นะครับผมโอเคใจเย็นก่อนเขาไม่ได้ใจเย็นแล้วตอนนี้คนดูไม่น่าใจเย็นแล้วสลับเออนิโคลายนะครับผมนายรู้อะไรไหมฉันออกละ ไปเลยคนดูเว้ไปเลยกูไม่ไม่อยู่แล้วจ้าไปเลยทำไมกันยังจะถามอีกเหรอยังจะถามอีกเหรอนิโคลายแม่งไปเลยคุณดูแม่งไปเลยนะครับผมนายน่ะทำให้ฉันเสียเวลา แม่โอเคใจะเย็นหน่อยฉันเทรดผลเสือให้กันละกันนะแม่ไม่เอาแล้วนะนี่โคลายน่าจะไม่เอาแล้วนะครับผมแต่กูฮาว่ะคนดูฮาจริงนะครับผมรอบนี้เล็กๆก็ขำคนดูหลังๆเริ่มเครียดแล้วนิโคลายนะครับผมนิโคลายบอกกูไปเลยจู้เรียบร้อยคนดูครบแล้วทีนี้ได้มาแล้วฮะทองคนโง่อันสุดท้ายนะครับผมขออนุญาต reset กลับเลยละกัน reset กลับแล้วกันไปเป็นแลกในส่วนของสมอกันนะครับผมที่จะเอาไปนำทางในการหาในส่วนของเออ สุดท้ายก็คืออาวุธสมอนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นชิ้นส่วนใช่ไหมเป็นเขาเรียกว่าเป็น material ใช่ไหมในการแลกนะครับผม ฮึบ ฮึบครบสักทีเราจากที่หามานาน ฮึบย่า นี่ไง เรียบร้อยทีนี้มาของเข้าตัวใช่ไหมตอนนี้ตอนแรกคิดว่าเป็นเออแลกนี้เป็นจะตอนแรกคิดว่าจะแลกเป็นเออสมอเลยแต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับผมฮะเป็นของเฉยๆเดี๋ยวผมมาเพื่อไปหาฉลามอีกตัวหนึ่งเองที่เป็นฉลามที่แบบว่าโหดกว่าเดิมมากเป็น the boss ฉลามนะครับผมถ้าตายอาจต้องทำใหม่เอาดีๆใช่เหรอถ้าเกิดตายสมอหายเหรอโอ้โหซวยแล้วล่ะงั้นน่าต้องวางแผนก่อนเลยดีนะรู้ข้อมูลนี้ก่อนนะครับผมตีแรงใช่ไหมเอาผลอะไรดีผมว่าไม่รู้อ่ะคนดูผลเล่นบนฟ้าดีสุดในการตีหลามงั้นเอาเป็น Phoenix แล้วกันคนดูห้าฮิวได้เพิ่มความชัวร์ให้ตัวเองนะครับผมผมว่าน่าจะ Phoenix น่าจะโอเคสุดแล้วนะครับผมงั้นจัดไปแล้วกัน อุ้ยใช่ปะเนี่ยตัวนี้ เลือดน่าจะใช่เดี๋ยวคนดูน่าจะใช่ตัวนี้นะครับผมต้องดูก่อนมีสมอหรือเปล่าเฮ้ยมีสมอก็ได้ถูกแล้วคนดูเจอแล้วเจอแล้วต้องพยายามอย่าอย่าตาย ดีนะเราเอาผล Phoenix มาพยายามอย่าตายคนดูยื้อชีวิตเอาไว้แล้วก็ทำ damage วะถ้าเกิดตายแล้วก็สมอน่าตกหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมไม่รู้เด็กกันมั่วหรือเปล่านะฮะแต่ไม่เป็นไรคนดูต้องตีต้องตีคอยทำ damage ต้องได้โอ้เนี้ยบอกเลย แม่ต้องได้ฮิวก่อนฮิวก่อนโอ้โหโอ้โหตัวมันใหญ่เดี๋ยวคนดูเลือดมันเยอะแต่ถ้าเกิดสองสามสามคนจะพอไหวอยู่เห็นว่ามันตีแรงขึ้นด้วยป่ะอันนี้ถ้าตีแรงขึ้นด้วยนะครับผมคนดูฮะใกล้ได้แล้วคนดู ฮึบ โอ้ไม่โดนไม่โดนเรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โหคนดูได้มาแล้วค่ะสลับสมอนะครับผมตัวนี้เอาว่าเจ๋งจัดไปทุกคนกลับเกาะกันกลับเกาะกันและในที่สุดเราก็สามารถล่าสมอมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วคนดูฮะ เอาว่าแต่มันก็ก็เท่ดีคนดูเท่ดีแต่ว่ามัน มันระดับนั้นเองนะคนดูไม่ได้ระดับแบบสีแดงนะคนดูเป็นระดับแค่ epic เองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันนะสำหรับการล่าสมอที่สุดแสนจะวุ่นวายเพราะว่านิโคลายนะครับผมหลักๆเลยคือนิโคลายล้วนเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย